สสดีทุกคนสวัสดีพีพีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าซ่ยองของร้านน้อยสาวลาวและวตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่อารหอยก็คือบได้เห็ดคลิปต่ำด,ดุแล้วพีซ่ซีคือจากแบบต่ำแบบเิบแซ่บเราก็เลยว่าซีมาเอาหอยแล้วก็ไปต่ำขนมจีนกินพีซีต้มหอยแล้วก็ต่ำเขาปุ้นท่าแหละหอยนี่ก็คือจะเป็นหอยในน้อยนี่นะนนะขึ้นไข่ขึ้นไมละนี่จะเอาไปกินต้มตุ้ยตุ้ยเอาอัน น้าพากักปนัวนี่ให้เคนกินแล้วคนก็กินแล้วสิมาเลือกเอาหอยใหญ่ๆไปกินนี่ตัวนี้หัน่นเป็นหอยที่แบบว่าซอดนะเพลบซีนี่นี่ซอดจากหอยทองนี่นะสีว่าเนื้ใดวะมันแบบว่าเขาตอนท้ดิเขาเอาหอยทองนี่มาเลี้ยงเนะหอยทองจะเป็นแบบนี้นะข้างในจะเป็นสียนะ เป็นสีทองนี่นะอย่ใส่นะตัวคนอ้าปากข,ขัดๆเลยอย่าเอาตัวอ้าปากให้เบิรงนก่อน mm hmm. นี่ TFC ่ะจะเป็นสีทองแบบนี้นี่อันนี้หันมันดำย้อนมาเป็นน้ำหน้าในข้างนอกนะปกติควนจะเป็นสีอน,นะนี่เป็นสีทองล้วบันนี้ ตัวนี้หันกระดาษจะเป็นโทนทองกือกต่ต่วทองโหลายแล้วมันมีมหอยดำมาป่นน้ำขนาแล้วมันนี่มันเป็นหอยอดหอยทองกับหอยอน,นันแล้วน้อยสิมาเลือกเอาหน่วยเอาใ่ไปต้มไปต้มขิดล่าสุดก็เปนเมืม่อพูดแหละต่ำมาหูงเฮียบซีเขาเอาไปต้มขนาะ <c oughs> นางลงเลยตอนนี้ <c oughs> <c oughs> มาเลือกเอาหน่วยใยไปต้มแล้วก็เฮ็ดต่ำ ขอปุ้นเมื่อเช้านี่แม่เพิ่นไปตลาดแล้วเพิ่นได้อันขนมจีนขอปุ้นมาให้เขาโลหนึ่งเพื่อเอาจักประมาณสี่ห้าสิบหน่วยก็พอละว,ว้าวที่อยู่รุม ลุงวนหลายจะเป็นออน่วยอ่ะหญ่ก่อนเมื่อวานนี้เขาล่างอ่างแล้วเฮ็ยซิอันนี้ก็ได้มันล่างอ่างป่านน้ำประดุบกูแหละโคชันกะพักขลีนเปื้อน Thank you. มื้อนี้เอาน้อยเดียว50หน่วยกะแล้วที่ Pepsi ก้อนหลายมันหน่วยบ่ใหญ่ใหญ่บ่ทันละน้อยกินหลายใหญ่บ่ทันละน้อยละน้อยกินตลอด มอเตรียมต้มหอยเคฟซีนี่หอยขากับร่างมาเรียบร้อยแล้วสีแปลกๆขนาดเลยเพราะว่าเป็นหอยผสมหอยทองกับหอยธรรมชาติแต่ว่าเวลาต้มเราแซ่บแซ่บพอยเคฟซีพวามันเป็นหอยที่เขาเลี้ยงเองอ่ะเนาะเอาแต่ผักเอาแต่เนื้อให้เป็นกินหน่วยตุยหน่วยจอยฝนกันทางหมอก็จะมาใส่เกลือน่อย กลับมาตอนนี้กระหุ่งสึกวาฟ้าจะขึ้น USB วัวแล้วน้อยหายตู่ไปอัน หดสวนแล้วกลับไปเก็บหัวสีไข่เนี่ย่าสิเอาไปสีดามาใส่ต้มหอยเลยจ้ะเป็ไปยังหมอจนว่าฝนปลาไปหมดสวนมาไอ้มาเสียมาเสียเอาหอยลงเลยเพราะว่าเขาไปหมดสวนกลับมาก็คือหมอฟดว,ว,ว้าว เกิดลหลายหลายเียีริงเได้เราเจอหันหัววานประมาณจักมือของป้องเกิดโดนเน,นาะน้ำเกิดแต่ว่าผักป้งหันหววานก่อนนะจนว่าขึน้นมาจนว่าเป็นเบี้ยแยมละเป็นเบี้ยรประมาณเดียวนึงละความยาวขนาดของป้องหายกระสิบแบบซ้ำนี่แต่ว่าคือว่าโอเคเพิ่นเกิดหลายอยู่จุดแม่ที่บุกเกิด หอมซีก็เกิดยากคือกันแต่ว่าน่าจะเกิดไวกว่านันหอมมันนั้นเกิดไวกว่าหอมป้อมประมาณสอ,องเสมอหอมป้อมนี่เกิดซ่าผักบุ้งนี่ว่าไหประมาณสามในแม่ตัวนี้เขาวาน้ำาหล่ลนะขึดด้นเลยดิตัวอยู่กล้องนี่ไวขนาดผักบุง้งขอน้่ตูให้ไวขอนัอตูกับผักบุง้งง่ายไง เราต้มไว้ประมาณ10นาทีแล้วน่ยจะไปเตรียมเครื่องตามข้าวปุ้นเหมนี้ต้มุนล,ล้มพันชิโจยก็เสียบกาวว่าสุกแล้วก็เอาเลยตอนนี้นอกก่องกระสิกเล้วเรียมาตาักออกจากหม้อเลยปลาเป็นอัน ปลาหอยคนทอดล่ะร้หนหวานซีอิมึงอนะ่ะขนาดใส่เกลือด้วยฮะหอยเลี้ยงเอกถึงต้องหวานเนาะตักสดิีหนามกัน มือสิงไข่มากเลยมองเหมสิงไข่์ขนาดนี้สุกแล้วน้อยในน้อยนี่ก็ยังวัดตุ้ยนี่นะพี่เอฟซีจับไอพีเอฟซีไปไหมน,น้อยในน้อยน,น,อยนี่เต็มเต็มตึกเลยความตุ้ยเพิ่นเดีนอกข้างนอก่นสีดำอยู่แต่ว่าข้างในเพิ่นจะเป็นหอยทองคือเก่า นาสิมาต่ำข้าวปุ้นเลยบัดดิโพอก็กได้ว่ะผู้สวยนี่ก็ตัมกินข้าวปุ้นนะและ้วคืดอยากอีกอใช่บวกเพชิดสามหนยโยล่ละพอกเพชรดซูนนี่ก็นเนอเพชรดมากเลยใช่เยอยากกับเพลิด ี่ายนะให้ตามแสงแล้พวพัวปิดวาทางนั้นแสงบ่ขเขาเชีงซีกันเลยวันย่ายพัวตอนนี้กับเมื่อเล็วนี่ไปเก็บมเมล็กมาจากสวน พราะว่าละน้อยมกักต่ำแหงหมักเอิอกกันจสปปนสุกบริทันต่ำหมักเอิอกต่ำเสมกเอือกแซ่แบๆเิ่นห่วงนี่สิโคกที่ใส่หมักเอิอกกับโคกที่ใส่หมักเอิอกนั้นรสชาติจะแตกต่างเลยความแซ่บนี่จะเพิ่มขึ้นมาหลายข้าวแซ่บมักเอือกแล้วนี่เท่า,ทากับบม่มมักดอกละห็นไอ้ตู้เราตักน้ำมกักตีใจน้ำเรา yeah เสียหลงคนใดละ่ะเสียหลงเงาไปไหนเนี่ย ีเตาเขาพูดละน้อยแล้วเ,เพียงสีนี่ตามกระปุลละน้อยโอ้ยเดี๋ยวไปทายใกล้ๆไหมทัวตัวนี้สีมันจ่างแหง ราคาหน่วยเฮากันอยู่เนาคือว่าเป็นเข้มข้นแต่ว่าบัดยูนอกคือว่าแบบอันนั้นเนาะ มาเี็ดซีมากินตามข้าวปุ้นกับต้มหข็กันเด้อตอนนี้เขาก็เห็ดเรียบร้อยแล้วมาแม่แม่เห็ดอีกขั้ขวนะกินน้ำกันได้แม่ว่ากินข้าวปุ้นพอได้แต่ว่าเขาตามใส่น้ำตาลอีกขั้ขวเพื่อจะให้แม่กินน้ำสุดท้ายแม่ก็บุกินเสรจข้าวปุ้นจะโดนกินท่นนึงก็ได้ยู่สิบอ่อแม่เย้ยแล้วน้อยสิได้กินคนเดียวอีกแล้ว อาหารแม่มันปิ้งปลาทูกินของทะเลคุณได้นอกมันบอกเป็ฝาทะเลแม่น่ะแต่น้อยกินหอยอยูอ่างแตีว่าแซ่บมาดีอ,อืมเออไเอาไม้จิ้มหอยมาเนาะเดี๋ยวพอตัวแผวไม้จิ้มหอยกับปเอาไปเอาไม้จิ้มมา ลืมเอาไม้จิ้มหอยมากินไปได้ของดีมาเฮียจีจะเป็นกุ้ง่อยน้อยตัวน,นี้ฮันจะเป็นกุ้งแนวแบบว่าใส่อันน่ะฮะ่นนะใ่ตำอัน,นอโมเมนตม์ตำเอียงก่อแจ่วบุกม่วงน้ำปลาหวานนะเฮียจีแล้วมยกับมะฮวเลยกุ้งน้อยสวยาเรียบร้อยแล้วนะ ของมากเวลาเต่งแจ่วแบบม้วนียวนี้ห้วยนะ้อยค่ะขนาดเลยนี่สวยน้อยรู้สึกว่ารถเที่ยวหลายเนะมือเนาะวันกับมาก่อนวันกับมาก่อน,ม,ม,นม,มันก็ออกมาหัวมาสวนเนาะเพื่อนพักเดียวพนง,งานเมื่อนี้ก็คือเป็นวันที่หนึ่งเดือนห้า เดือน,นพฤษภาอืมไม่มาแซ่อหอยเนะข้อมาอันตุ้ยหอยกับละน้อยอันในตุ้ยซ้ำๆกันคันวานี่สะดามาไหมเอา่เว็นสะดามาคิดว่าเป็นสะดม การลายอะไรนี่นแนมไปนะโบเห็นฮอตคนก <คน S 1> ินทายไออยู่ไหนไอมาขึ้นไปหานะขึ้นไปหามูามึงพักไม่ได้ไปดื่น้ำมูกัน嘛 อืมหัวไตยหวานหวานอ,อ่ะของกินกินเบิดเลยได้นี่อีแม่ใส่ไฟว่ะโอ้ยตกใจกินแล้วมันฟ้าเหลือมคือว่าเหลือมมากเมื่อกี้นีฉันได้หอบอันจานขขาปุ้นแลงได้นี่ นั่งอยู่ใกล้ต้นมะม่วงอีกอเบิาๆๆตีบอหาย่ายแล้วแหละค่ะมันค่าเหลืองแนท้ะต้นมะม่วงอีกทางหลังต้นมะม่วงอือฮึต้นม,ม,นนนม,ม,นม,มะม่วงเลอะหลังเนี่ย <c oughs> ก็ได้บบมีผักกลับ,บก็ได้ไปเก็บอันผักกันถิ่นมากินกลับเข็มคูนขนาดเลยเจ้มจุน้นอันว่าตำนี่กินทุกมื้อก็ได้ละน้อยเมื่อสวยนี่ก็กินได้อันตำขอนะปุ่นตอนเล้งกินอีก มือสวยนี่เห็ดแกงเห็ดอันเห็ดขาวสุพอกับแม่กินแซ่บแซ่บแกงแปลว่าใส่ยานางหลายๆนะปิดอดตัว หจงไพี่ทัตถูสุดเราไม่กินน้ำกันนะเนี่ยน่งกินคนเดียวเงาอ,อืมว้าดีดดงเลย เปียงเห็ดกระยังตัวแม่แม่นบอกไม่สวยนี่นะนั่งเลยคอยดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างว้าวปิ้งเห็ดอะไรคืออะไรจะบอกว่าิกินเป็นดอกอน,นี้เลยคลิปสีเมึงแม่เขาปิ้งเห็ดอันนี้มันจะเป็นเห็ดไใคแต่ว่าเขาันบ่มากินปิ้งซีลอดประกาศปิ้งปลาทูแม่ปิ้ง แก่งเห็ดมือสวยี่กัยังแล้วไปแล้วคาบหนึ่งมือนี่นะคือว่าเหนียวแท็บนอบาไหม ู้สึกว่ามีสีดำแล้วก็มีเสียนสีทองปุ่นกันไปหอยซอดอีดีเนาะอากาศกำลังได้ตอนนี้หันก็คือลมทิบซีบริห้อนห่ห้อนษาสังเกตเลยว่าเหงื่อหอมหน้าเหลือมามาารถเมื่อนี้ก็คืออากาศยินตอนเล้งได้เพราะได้ว่าตอนสวย เดี๋ยวว่าตอนสวยนี่ห้อนห้อคือฝนชิโตกแล้วมือนี่น้เนาะอม่เันลาอันเสียงอะไรเนี่ย ตัวไก่ต <A? S 1> <ừ> ้องกัดังนะเธอระไก่ต้องกัดังเสียงกันขโมยวะบริจอดรถไว้นอกเมื่อนั้นไก่ขึ้นน้อยอ้อห้องวะฉันเจ้าว่าเจ้าของวัวออกมาเบิงเลย น,นี่เขาก็อิ่มแล้วทีบซีหอยก็คือเหลือซาม,มีเลยกินสามโพอบีซีพอแม่ละก็เขาพูดีอ้ามาหอดพีบซีแบบอิ่มขนาดเลยเริ่มแฮงบุได้กันไว่านมันออกเสียงดังป้าสมใจแซ่ขนาดเลยหอยมันมนันวดีนะไม่เนาะใส่เกลือหลายเลยดาวข้าวุ้นก็คือยังเพราะว่าน้า้อยกินคนเดียว สำหรับคลิปนี้เฮาการจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพิบซีพให้มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในเด้อขอบใจพิบซีทุกคนที่ะส่งคลิปนี้กดงโคตรขำสุดๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย